น่ารักจัง สงสัยเลย ประเดิมก่อนเลยนะลุง นี่เราซื้อบัตรแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ร้อยแปดสิบอลันเก้าสิบบาท
ตัวนั้นเฝ้าอยู่อ่ะ มันจะได้รับเร็วกิน
หมดยัง เอาไปคืนพี่เขา ถุงมือไปทิ้ง เอาอีกไหม ดูคนไม่อยากมานะ ดูคนไม่อยากมานะ <laughs> ปลาฉลามมีกี่ตัวครับ อ่ะคุณพ่อให้ละ
มีแต่ไอตัวเล็กเยอะมาก
อ่ะให้เลย ขอบคุณครับคุณพ่อ เอาลุย เอาเลย โอ้โหเหวี่ยงด้วย อุ้ยปุก ปุกยัง เรียบร้อย หาพี่เอาไปเอา
ตัวไหนกินเนี่ย
ตัวไหนกินเนี่ย
ตัวเล็กขึ้นมา
อารันมาเอาลูก
อันนี้ของเจ้เลยไหม
มันจะกระโดดขึ้นมาไหมอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมัน
มันสูงไป
สูงไปครับ มันไม่ใช่ปลาช่อนอเมซอนนะที่มันจะกระโดดขึ้นมาได้ ติตีลงไปหน่อยครับ
ปลาเมซอนอยากได้ปลาจัง
อยากได้ปลากลับบ้าน โอ้ เรียบร้อย
น้ำเฉย เมื่อกี้ยังมาแต่ มัน มันเผลอๆมันกุ้งแล้วตกลงมาเฉย
อืม
อะไรอ่ะ
มีปลาช่อนอเมซอนกับปลา
อุ้ย โอ้ย โอ้ย เปียกเปียก หนูไปไปล้างมือแล้วไป เอ้ย เอากระดาษเช็ดหน้าน้องลงมา เต่าสองหัวหกขา
ตกเลย
<laughs> เป็นไงบ้าง มีกี่หัว เมื่อกี้เห็นเต่าสองหัวไหม
แม่
เต่าสองหัวหกขา
แล้วเจ้ไปไหน
โอ้ตัวนี้คอยาวมาก คอยาวรู้เลย
<laughs>
ทำไมเต่าคอยาว ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
มาม่าทำใจไม่ได้มามากลัว มาม่ากลัว
นี่กินตัวที่สองแล้วเหรอ
ตัวที่สอง
มามากลัว
ตอนแรกน่าจะกิน
กลัว
แม่มันไม่จริง
เฮ้ยกินขนาดนี้เลยเหรอ
ลูกเจี๊ยบเรา ลูกเจี๊ยบเรามันเออ
เฮ้ย
อ๋อมันเป็นงูเห่า
เด็ก
นี่งูเห่าไหนงูเห่า
เด็กๆกลัวกันไหม
เฮ้ยภาษาอะไรเนี่ยอ่านหน่อย ภาษาชิงชง
งูเห่าเผือก
ไม่บอกว่าอ่านได้
พ่อซื้อลูกอีกหน่อย อันไหนอันไหนหมดแล้วให้พี่เอาลงมาลูกแล้วเอาใหม่ อ่ะเอาให้พี่พิมพ์ลูก เดี๋ยวพี่เอาไปให้ใหม่เออรอแป๊บนึงค่ะ
ตามไปแล้ว
อลานไปไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่พี่เขา ใหญ่มาก ซิมเถิบน้องหน่อยลูกเถิบน้องเถิบน้องหน่อยลูกเออ ว้าย
อ่าได้แล้ว อ่ายังมีอีกยังมีอีกนั่นยังมีอีก
อันไหนหมดเอาลงไปเก็บก่อนลูกพี่เขาจะได้ใส่เบ็ดเสพิมพ์พิมพ์ให้ซิมไปเลย เออพี่เขาจะได้ไปใส่ให้คนอื่น
อ้าวมันกินไปแล้วเหรอ
มันกินไปแล้วอลัน หมดยัง
อ่าอ่าเอาให้น้องเอาให้น้อง
ไม่เป็นไรนิดหน่อย ระวังโดนหน้าน้อง <laughs> ป๊าป๊าเป็นไง
ป๊าป๊าหนูเห็นไอ้ตัวอ้วน
จักรจีมาก
<laughs> อะไรอะไร
ลุงเลย
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
ลุงอ้วนเหมือนลุงเลย
หล่ออ้วนเหมือนลุงเลยล่ะ
อะไรมันจักรจีอะถ้าตอดมันกัดตาม
อลันเอาไหมอลันเอาไหมลูก
ไม่เอาไม่เอา
เอาไหม เอาไหม ถ่ายรูปกับอะไรนะ เอาดิ
ตามมันหลอก
อลันชอบไปดูตกปลาเขาตกปลาอยู่หน้านี้ ได้มาแล้วโหนไปจะตกแล้วระวังรถ
ได้ปลาพี่
พี่ได้ปลายัง จะซื้อ พี่ได้ปลายังยังซื้อต่อ
เมื่อไหร่จะได้ปลาเนี่ย
ได้ยังจะซื้อ
ได้แล้ว
อ๋อขายเปล่า เลี้ยงมันเอาไปเลี้ยงได้ไหมเนี่ย จริงเหรอ เฮ้ยมีเปล่ามีไส้เดือนไปให้ด้วยเปล่า
ไหนอะปลาไม่
มีไส้เดือนเปล่าพี่ก็จะกลับบ้านอีกสองวันเลยอะ
เนี่ยวันนี้ผักชีว่าด้วย
ฮะ เหรอ
แต่ อ่า
เมื่อกี้ให้ดูชุดที่ที่ผ่านมา
นี่ดูหน้าดูขึ้นมา
มันเป็นชุดแบบว่าสาวเซ็กซี่บอกเจ๊เอางี้ไหมอารันบอกว่าเจ๊ไม่มีนม
ดู ดูก่อน ดูก่อน
ค่ะสามห้องเลย มากันผู้ใหญ่ห้าเด็กสอง พร้อมลงยัง พร้อมลงยังคะ
ว่าหอยก็ได้นะ หอยที่มันมีที่มันมีเปลือกอ่ะ
ไป พี่พิมพ์ดูน้อง จับน้องด้วยตอนลงอ่ะไป
ต้องเปิดไฟด้วย
ไปให้คุณหมอไปดู
ขอลองน้ำหน่อยอุ่นไหม
เออมาลองน้ำก่อน
คุณหมอไปอาบน้ำอ่ะ
โอเคไหม
แต่อยากให้เจ๊ลงด้วยอ่ะ
เจ๊ เล่นไปก่อนปะ เจ๊จะเล่นเกม
น้ำแรงดีมากเลยเนี่ยเปิดแป๊บ
มีสูตร
แล้วใครจะลงกับหนูอ่ะ
เดียวก็เต็มแล้วอ่ะ
ป๊าป๊า
ไม่ไม่
ได้ไหม
ป๊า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 ปวดท้องป๊าป๊าจะไป
มาม่าก็ปวดท้องแต่ ตั้งแต่กลางวันแล้วไม่ได้เข้าอ่ะ
ก็นี่ไงพี่พิมพ์พี่
ไปเล่นไปคนเดียวก่อนเร็วๆทำดีๆเร็วๆลงไปเลย
ไม่พี่พิมพ์พี่พิมพ์อยู่ไง
ไม่กล้า
อ่ะเร็วอ่ะหย่อนขาไปก่อน เร็วๆ
กลัวกลัวกลัว
กลัวอะไร
อยากให้มีคนลงด้วย อยากให้มีคนว่ายด้วยอ่ะ
อ่ะลงไปก่อน เออเออลงไปก่อน
แล้วเจ๊จะมาเล่นด้วย
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนชุดอยู่ มาลงไป จะได้ลองแว่นตาไว้น้ำเร็ว เป็นอะไร หนาวหรืออะไร
ไม่กล้าไม่กล้า
โอ้ย เร็วๆที่บ้านก็มีจากุซี่จะกลัวอะไรเราเร็วๆ
ไม่ไหว
มันไม่กินขาคุณหรอก เร็วๆแม่ปวดเอออุ้ย
เออกลัว
เอานั่งลง
ไม่อยากนั่งต่ออยากยืน
<laughs> คนอะไรจากุซี่
มันแสบขา
ไม่มี
บ่ายสามนี่ไง
ไหนเนี่ย <laughs> มาเที่ยวเอเชียพัทยาค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมมองเห็นไหม มองเห็นไหมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปสวนน้ำกัน
เห็นไหมแล้วมันน้ำมันไม่เข้าจมูกครับ
พี่พิมพ์พี่ซิมบอกหนาว ขอไปนอนที่ระเบียง
เออเจ๊เจ๊เออเปิดไฟดีแล้ว
เจ๊หันมา หนูน้อยหมวกขาว ติตีระวัง
หนูเลยไป
เจ๊เจ๊
ตามมุนวน
ติตีไปวาดรูปกับพี่พี่
มันจะมี
ป๊าป๊าหลับไปแล้ว
มันมีเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะคอยกดกระจก
พี่พี่บอกหนาวแอร์นอนนี่กัน ไม่ยอมนอนในห้อง
ที่มันเป็นแบบ แบบ
ดูเขาไปนอนตรงนู้น ตอนนี้แบบป๊านอนคนเดียวอยู่ในห้อง ลุงก็นอนคนเดียวในห้อง เด็กๆมาอยู่นี่หมดนะคะจองไว้สามห้อง เจ๊หันมา หนึ่งสองสาม ไม่มีหมอนนอนนอนเจ้ <laughs> เจ้เล่นเพื่อนน้องหน่อยลูก เจ๊ขา เล่นเพื่อนน้องหน่อยเร็ว ดูทะเล เคยเห็นทะเลปะเนี่ย ฮะ เคยเห็นทะเลเปล่า
ไม่เคย
ฮะ ไม่เคยเห็นทะเล
เคยเห็นครั้งแรก
ห้องอาหารมีหลายอย่าง อันนี้ห้องพักเราจะอยู่ด้านโน้น ห้องพักเราอยู่ด้านนี้ ที่มีชิงช้า ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวกับข้าวต้ม อาหารค่อนข้างเยอะ ขี่ฟรีเหรอคะ <laughs> กินเลยกินเลยหยิบกินเลยลูกกัดเลยค่ะเร็วเดี๋ยวไปสวนน้ำละ